สวัสดีครับ ผมนายทัพพสาร อาศนะ รหัสนักศึกษา 5501001631010 ครับ คลิปนี้ผมจะมาทำ homework ชิ้นงานอะไรก็ได้นะครับ ผมจะทำที่เปิดขวดครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ขั้นแรกก็เปิด SolidWorks ขึ้นมาครับ จากนั้นก็สร้างไฟล์ชิ้นงานขึ้นมานะครับ โดยเลือกแบบผ่านนะครับ แล้วเราก็เริ่มสเก็ตที่เปิดขวดของเรา โดยผมจะเริ่มจากภาพทางด้านขวานะครับ Right Plane นะครับ ปรับมุมมองให้เป็น normal to นะครับ แล้วก็เริ่มวาด สี่เหลี่ยมขึ้นมาสองอันนะครับ แล้วก็ใช้เส้นตรงลากเชื่อมสี่เหลี่ยมสองอันนะครับ จากนั้นผมก็จะมากำหนดขนาดนะครับ ให้ตรงนี้เป็น 30 มิลลิเมตร ตรงนี้ 70 ผมให้ตรงนี้สูง 10 มิลลิเมตรนะครับ ก็ให้มุมตรงนี้เป็น 145 มิลลิเมตร 145 องศานะครับ โอเค ความหนาก็ 3 มิลลิเมตรนะครับ โอเค จากนั้นผมจะทำการดึงชิ้นงานออกมานะครับ โดยใช้ฟังก์ชัน extrude แล้วเราก็เลือกพื้นที่ที่เราต้องการดึงนะครับ ทำไมนะครับ โอเค ผมจะให้มีความลึก 30 มิลลิเมตรนะครับ กดตกลงครับ นี่นะครับ โอเคครับ กดตกลงนะครับ แล้วเราก็จะได้ รูปทรงคร่าวๆของที่เปิดขวดนะครับ ต่อไปผมจะตัดชิ้นงานในส่วนของด้านบนนะครับ ให้เป็นส่วนโค้งกลมนะครับ เราก็เลือกกันแล้วก็กดสเก็ต ให้เป็นทรงที่เราต้องการก่อนนะครับ โดยผมจะสร้างเส้น center line ขึ้นมาก่อนนะครับ แล้วก็ ใช้ วงกลมนะครับ แล้วก็ใช้เส้นตรงครับ วาดครอบ เข้าไปครับ โอเคครับ แล้วก็กด extrude cut นะครับ Let cut all นะครับ ก็เลือก พื้นที่ที่เราต้องการตัดออกไปนะครับ เราก็จะได้ ส่วนของหัวที่เป็นเส้นครึ่งวงกลมไปนะครับ ในส่วนของด้ามจับนะครับ เราก็ทำเช่นเดียวกันครับ เราก็จะทำการสเก็ต วงกลมส่วนล่างก่อนนะครับ ผมก็จะให้ขนาด รัศมีเป็น 15 มิลลิเมตรนะครับ ก็ วาด ก่อนนะครับ กำหนดความสัมพันธ์ให้เท่ากัน ก่อนนะครับ แล้วก็กำหนดขนาดของ เส้นนี้เป็น 15 มิลลิเมตรนะครับ โอเค จากนั้นก็กด Extrude Cut เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เลือกพื้นที่ แล้วก็กดตกลงเลยนะครับ เราก็จะได้ด้ามจับที่มีลักษณะโค้ง ครึ่งวงกลมนะครับ จากนั้นเราก็จะตัดด้ามให้มีความลาดเอียงนะครับ เหมือนเดิมครับ แล้วก็ สเก็ตก่อนนะครับ แล้วก็เริ่มจาก ครึ่งวงกลมด้านล่างของเรานะครับ ก็ลากเส้นขึ้นไป อย่างนี้นะครับ จากนั้นเราก็กำหนดความสัมพันธ์ของเส้นแต่ละเส้นนะครับ โดยผมจะให้เส้นนี้เท่ากับเส้นนี้นะครับ แล้วก็เส้นนี้นะครับ เท่ากับเส้นนี้นะครับ แล้วก็มากำหนดขนาดของ เส้น สเก็ตของเรานะครับ ให้ตรงนี้ 22 มิลลิเมตรนะครับ แล้วก็วาดให้เป็นวงรอบปิดนะครับ ก็ทำการตัด จากนั้นก็กด ตกลงนะครับ แล้วก็ extrude cut พื้นที่เราจะตัดออกนะครับ แบบ cut all นะครับ เราก็จะได้ในส่วนของด้ามออกมาแล้วนะครับ ต่อไปเราจะตัดช่องว่างด้านบนนะครับ ไว้สำหรับ งัดขวดนะครับ แล้วก็ ที่สเก็ตเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็กดที่ วาดส่วนโค้งของวงกลมนะครับ แล้วเรากำหนด diameter ของวงกลม ด้านในเรานะครับ ผมจะให้มี รัศมีเท่ากับ 11 แล้วกันนะครับ 12 ดีกว่า นะครับ แล้วเราก็มากำหนดความสัมพันธ์นะครับของจุด ให้อยู่ในระดับเดียวกันนะครับ จากนั้นก็วาด ในส่วนของ ที่งัดขึ้นมานะครับ แล้วก็กำหนดความสัมพันธ์นะครับ เท่ากันนะครับ จากนั้นเราก็กด Extrude Cut ตัดไปเลยนะครับ Cut All นะฮะ ตัดไปเลยครับ เราก็จะได้ช่องว่างไว้สำหรับใส่ งัดฝาขวดออกนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะมาตัดในส่วนของตรงนี้นะครับ เอาออกไปเลยนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมครับ Extrude Cut ครับ แล้วก็เลือก พื้นที่ที่เราจะตัดออกไปนะครับ เราก็สเก็ตในส่วนของที่เราจะตัดออกเลยนะครับ แล้วเราก็กด Extrude Cut เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ตัดออกไปเลยครับ เห็นได้ว่ามีเหลือ ในส่วนของชิ้นเล็กๆที่เป็นความผิดพลาดนะครับ แล้วก็ ตัดส่วนเกินออกไปนะครับ ตัดไปอีกรอบหนึ่งนะครับ เหมือนเดิมครับ สเก็ต ก็ งงนะครับงง แล้วเราก็กด Extrude Cut ไปเลยนะครับ โอเคครับ แล้วเราก็จะได้ที่เปิดฝาขวด นะครับ จากนั้นเราก็จะมาเจาะรู ไว้สำหรับห้อยพวงกุญแจนะครับ เป็นพวงกุญแจนะครับ หรือเป็นห้อยกับที่ห้อย ได้นะครับ เราก็เลือกที่ โฮนะครับ จะไม่ให้มี diameter 10 มิลลิเมตรนะครับ ทัดออครับ แล้วก็เลือก position ที่เราจะเจาะนะครับ จากนั้นก็กดตกลงนะครับ โอเคครับ เราก็ได้ งานเจาะของเราแล้วนะครับ เอาไว้ห้อยเป็นพวงกุญแจก็ได้นะครับ ครับขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ผมจะทำการลบมุมของชิ้นงานนะครับ ก็กดที่ Fillet ครับ แล้วก็เลือกรัศมีความโค้งเป็น 0.5 มิลลิเมตรนะครับ แล้วก็เลือกที่ขอบของชิ้นงานเลยนะครับ ครับ ลบมุมเสร็จแล้วนะครับ หลังจากนั้นผมจะใส่สีให้กับชิ้นงานนะครับ จากนั้นเราก็กดที่นี่นะครับ Edit Appearance นะครับ แล้วก็กดเลือกสีที่เราชอบเลยนะครับ ผมจะให้ชิ้นงานสีแดงนะครับ แล้วก็กดตกลงเลยนะครับ โอเคครับ เสร็จแล้วครับ ครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบการรายงานแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ